ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปนะอย่าลืมแตะปุ่มไลค์กดซับแล้วไปชมคลิปกันเลยครับ
ก็โอเคผมเช่นเคยจะให้วันนี้จะมารีวิวรหัส ฟีฟาย ที่เติมนิดเดียวเพราะว่าผมไม่อยากเติมเยอะไม่ค่อยได้เล่น มาครับมาดูเลยครับก็แรงก็เคยแดงนะ เคยแดง2ครั้ง <coughs> เป็นใครขอโทษครับ ชุดก็ชุดรวมๆมีมา20ชุดนะครับ แล้วก็มีชุดใส่แบบนี้ด้วย แล้วก็ หัว28หน้ากากนะครับ ของแรก็มีไม่ค่อยเยอะครับ เพราะไม่ค่อยได้เติม อันนี้ผมว่าก็ของแรอยู่นะตัวนี้ แต่ว่าผมว่าตัวนี้เข้ากว่า เฮ้ย เอาอันนี้เข้ากว่านะคือว่าเท่กว่ากางเกงก็ดีผมว่านี้แรงนะยิงไฟก็กางเกงเนี่ยสวยอยู่นะ รองเท้าก็มีรองเท้า สิงโตครับเชิดสิงโต ชุดมีคอลเลกชัน ไม่รู้มีอะไรท่าทางก็มีอยู่นะ นี่มีสุดเติมอันนี้ก็รีบเติมได้เหมือนกันนะ อันนี้แจก อันนี้ก็ไม่ค่อยมีท่าพิเศษอันนี้ไม่มีโปรไฟล์ก็คือ ตอนนี้เลยยายฝั่งนั้นก็ เท่ๆอยู่นะอันนี้ แว้น แล้วก็ skin ปืน skin ปืนนี่ไม่มีเลยอะไรเนี่ย อันนี้ AK ถาวรแล้วโชคดีมากเลย อันนี้อะไรนะ ก็เหมือนไม่ได้โหดครับไม่ค่อยได้มี เลย MP ตอนนี้สุ่มได้ ลูกซองก็ไม่มีเลย อะไรไม่มีเลยหัดกากครับ งานฟรีๆชนะนี่ไงอันนี้ได้มา เพราะจะเก็บเงินเติมอยู่แต่ว่าไม่รู้เติมดีไหม อะไรกัน แขนก็คือแขนนี้แขน พี่ผมแบบ <coughs> แต่ละครก็น่าจะมีครบเนาะ แล้วก็มีเซตที่ใช้ประจำก็คือเซตนี้นะครับ AW โคโน่ AW โคโน่ แต่งตัวอะไรเนี่ย ขอแล้วแต่งตัวใหม่แล้วนะครับ แล้วก็มีเสื้อกระต่ายด้วย กระต่าย วินไว้44โคตรเข้าไปดูดิ ดู โอ้โคตรเท่ เซต AW แล้วครับแล้วก็อันนี้เป็นเซต เล่นแบบ <coughs> คือบุกแต่ว่าผมไม่ได้ใช้ skill วิ่งไง ไม่รู้นะผมจัดตรงนี้เองผมเล่นชินแล้ว ก็ไอเซตที่4จะเป็น skill บุกชาร์จเนี่ยครับ เป็นตัวโคตรกากเลย ขอแป๊บนึงครับใส่เกงนี้ดีกว่า ใส่ผมใหม่ดีกว่าผมอะไรนี่ เนี่ยผมหัวฟ้าอย่างสวยผมไม่ว่ามันสวยกว่า ใส่เป็นเงิน แว่นแล้วกันเนาะ เกงนี้ รองเท้า เอ๊ะ นักแข่งอ่ะ KLS จูโจมันก็นี่ไฮไลท์นะครับ นี่ วันนี้ก็โคตรเท่อะเซตไฮไลท์ ดูตาดิ ก็แรงนะครับ โกกับไดมอนไอมอนอะไรวะ ไดมอนอะไรนะไอมอนไอวีป่ะน่ะ อ๋อไดมอนไอวีนะครับจำลืมแล้วไม่เล่นนาน สถิติการเล่นก็ ไม่ค่อยชนะผมแพ้บ่อย ภาพรวมก็คือ ไม่ใช่นี่ดิ ตำแหน่งนะ ไม่มีอะไรเลยผม กาก โอเคครับก็น่าจะมีมาเท่านี้แหละ ไม่เดี๋ยวไปดู นี่ มีความสำเร็จคือราชายิงหัวนะแล้วได้หัว SW 3แล้วก็ตายิงหัว46นะครับ เดี๋ยวดูให้ได้ ความสำเร็จนี่ สมรภูมินี่ลากหัวผมได้หมดแล้วผมยิงหัว ไฮไลท์บ่อย ตักตาไหมสี ลองไป เดี๋ยว ไฮไลท์ไปเฉย W มา สักตา ไม่เล่นนาน ลื่นจัดอยู่ที่คอม โอเคเดี๋ยวเราไปเจอในเกมมันนะครับ
โอเคขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับพอดีว่าตอนหลังผิดพลาดนิดนึงครับเนื่องจากว่าผม ตั้งค่าปุ่มไว้ลืมตั้งค่าปุ่มตอนเข้าเกมนะครับเลยทำให้คลิปผิดพลาดก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย